และอย่างเงี้ยผมถามหน่อย280กิโลเนี่ยกระแทกไปกระแทกมาในซีลไม่ทะลุออกมาเลยฮะ
เอาคิดง่ายว่าเราอยากอยู่ใช้ชีวิตแบบเสี่ยงหรือเปล่า
พี่โอ้ยไอ้นี่ก็สนุกใหญ่เลยแม่โอ้ใจเย็นใจเย็นนิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้าแมน Thairacing นะครับ
สวัสดีครับผมเอกชัยไรเดอร์ครับหรือเรียกกันว่าในวงการก็คือเอก Soultruck นั่นเองฮะวันนี้เป็นไงบ้างครับเราอยู่ที่ไหนครับพี่แมนฮะ
วันนี้เราเข้ามาดูเรื่องของโช้คระดับโลกกันดีกว่า
โช้คระดับโลก
แน่นอน
หมายถึง
KYB
KYB ที่อยู่ทางด้านหลังของผม
ใช่คายาบ้าไงต้องบอกนิดนึงเรื่องของคายาบ้าอย่างเงี้ย
อือหือ
คนที่ซื้อไปเนี่ยไม่ได้แค่ซื้อโช้คไปอย่างเดียวนะแต่ซื้อความภาคภูมิใจไปด้วย
โอ้โหเฮ้ย
ฟังแล้วเป็นไง
รู้สึกขนลุกเลยพี่เอ้ย
เพราะอะไรรู้ไหม
หนาวเลย
เพราะหลายๆอย่างในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าของที่คิดว่าสำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องบินตึกงงไหม
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันอยู่ในรถอยู่ในเครื่องบินอยู่ในไอ้นี้พอเข้าใจได้แต่ตึกนี่คือ
จริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการแผ่นดินไหวใช่ไหม
อ๋อ
แต่ด้วยการที่เขาออกแบบหรือ support ข้างล่างคือซับแรงโยกอ่ะ
ก็คือแบบเขาเรียกว่าใส่โช้คให้กับตึกว่างั้นเถอะ
ข้างล่างมันจะมีตัวกันสั่น
ครับผม
ถ้าไปดูข้อมูลจริงๆคือการสั่น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือเขา support ได้หมดรวมถึงอย่าง โช้คที่เห็นตรงนี้เองก็เป็นคายาบ้า Heavy Duty
Heavy Duty เอ๊ะเดี๋ยวก่อนคำว่า Heavy Duty นี่คือมันยังไงฮะมันต้องหนักหน่วงหรือยังไง
คือจริงๆแล้วอย่าง Heavy Duty เองสำหรับคนที่ใช้หนักๆบรรทุกหนักอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะเราขี่มอเตอร์ไซค์กันถูกไหม
ใช่
ไอ้บรรทุกหนักนี่คือเอาไปทำอะไร
เอ้า ไม่ว่าจะเป็น Grab
อือหืออ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นวิน เคยนั่งคนธรรมดาปะล่ะ
นั่นนะสินั่นนะสิเออใช่อันนี้ผมตอนแรกเนี่ยพอคุยกับพี่นะผม get เลยผมพอเข้าใจได้เลยตอนแรกผมอาจจะงงหรือว่าหลายๆท่านเพื่อนๆทางบ้านอาจจะงงว่าเฮ้ยมันต้องใช้น้ำหนักมากขนาดนั้นเลยเหรอพอมาพูดถึงอาชีพที่เขาต้องใช้ต้องทำเออเฮ้ยจริงว่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นคือ
ใช่ไหม
Heavy Duty เองเนี่ยสามารถ overload ได้200กว่ากิโลเลย
อุ้ย200กิโลนี่คือรวมคนขับด้วยใช่ไหมครับ
ก็ทุกอย่างแล้วมัน overload ได้หมดอะ
เหรอ
ตอนนี้คือเราต้องพาไปดูจริงๆว่า Heavy Duty เขาเป็นยังไงกัน
เจ๋งจังเลยอยากรู้จังเลยเฮ้ยมีอาชีพจริงมาแบบทดสอบไหม
ก็ต้องมีสิ
มันต้องงาน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องบอกเลยว่าการที่ Heavy Duty เองบางคนอาจจะรู้เอ๊ะมันโหลดได้เท่าไหร่
ครับ
จริงๆมันโหลดได้ถึง280กิโล
โอ้โห280กิโลนี่3คนกว่านะ
<laughs> ขี่คอด้วย
ขี่คอไปด้วยนะจริงๆ
<laughs> เพราะฉะนั้น Heavy Duty เนี่ยเหมาะสมกับคนที่ใช้อาชีพบรรทุกหนัก
โอ้โหอย่างนี้ต้องพาผมไปชมแล้วสิ
ๆต้องบอกเลยนะบางทีโช้ค standard ถ้าโหลดหนักๆเองอาจจะไม่ปลอดภัย
เอ้ยพี่
เพราะฉะนั้นต้องใส่ให้ match ให้ควร
ครับผมดูด้วยนะว่ารถยี่ห้ออะไรมีสำหรับ
แน่
support กับยี่ห้ออะไรได้บ้างเดี๋ยวพาไปชมกัน
ป่ะเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่า
ได้เลยครับมากันเลยฮะเอาละครับมาถึงจุดนี้แล้วฮะพี่แมนฮะคราวนี้พี่แมนต้องแนะนำให้ผมรู้จักแล้วว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่อยู่ข้างหน้าของผมนี่มันเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงฮะ
แน่นอนที่สุด แน่นอนที่สุดตอนนี้เรามาอยู่กับ KYB Premium Heavy Duty
ซีรีส์
Series แน่นอน Heavy Heavy
แสดงว่าเขาซีรีส์นั้นหมายถึงว่าเขาต้องมีอีกหลากหลายรุ่น
แน่นอนที่สุดเพราะตอนนี้ ตัว Heavy เองเนี่ยก็คือสำหรับรถที่บรรทุกหนักมอเตอร์ไซค์ที่บรรทุกหนักขึ้น
อือฮึ
อย่างที่บอกแล้วว่าคือโหลดได้ถึง 280 กิโล
280 กิโลนั่นคือแบบ2
ใช่
คนกว่าอย่างที่เราคุยกัน
คือเราต้องพูดถึงเรื่องของการโหลดหนักนะ เพราะถ้าเกิดโช้คธรรมดาโหลดหนักเนี่ยการทรงตัวของรถจะอยู่ยากขึ้น
แต่ผมได้ข่าวแว่วๆมานะครับพี่แมนว่าความพิเศษของโช้คตัวนี้นั่นหมายถึงว่ามันสามารถปรับโหลดได้ถึง5ระดับ
ใช่ แต่จริงๆบางคนอาจคิดว่าเฮ้ยมัน 280 กิโลมันจะแข็งไหมจริงมันปรับได้
แข็งดิ
5 ระดับมันปรับได้
อ๋อก็คือปรับให้มันอ่อนลงใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่คือไม่กระด้าง
ใช่ นิ่มสำหรับคนที่อยากโหลดน้ำหนักหรือว่าใส่ปี๊บอะไรเงี้ยใส่ปี๊บขนของอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ก็คือมันทุกข์มาวางกันเถอะหรือ
ก็ปรับขึ้นเอา
อ๋อ
เข้าใจยัง
อย่างนี้เข้าท่าเข้าท่าและอย่างที่สำคัญตัวนี้เนี่ยผมไม่อยากได้เป็น monotube แล้วพี่
มันเป็นไฮดรอลิก twin tube
อ๋อและที่สำคัญนะครับพี่ผมอยากจะรู้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องสปริง
เพราะฉะนั้น
มันเท่าเดิมไหม
จริงๆสปริงตัวสปริงมันจะใหญ่ขึ้น
เอาเหรอ
ใช่เพราะรับค่าปั๊มต่างๆได้ดีขึ้น rebound ข้างในก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น
อ๋อ
twin แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะโหลดได้ปรับได้ไม่ใช่ว่าจะเฮ้ย280 โลแล้วมันจะนั่งแล้วมันคนเดียวมันจะแข็งกระด้างอย่างนี้ไม่ใช่มันปรับได้
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่า
อือฮึ
สปริงเนี่ยมันคงจะตัวเท่าเดิมแล้วก็ไปเพิ่มความหนืดในการปรับระดับเอาแต่จริงๆไม่ใช่สปริงก็ใหญ่ขึ้นอีก
อ่า อ่าฮะ ใช่ ใช่
โหโคตรคุ้มมากแล้วมีการรับประกันอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับตัวนี้
เหมือนเดิม
ยังไงฮะ
ก็ดูสังเกตจากข้างกล่อง
ไหนอะ
ก็มีประกัน
มีลาเบลเหมือนเดิม
ใช่
ประกันอยู่ที่
1 ปี
1 ปี
20,000 โล
เฮ้ยเข้าท่าอย่างนี้
ถูกไหม
ถู
จ่ายตังค์
ก อย่าเพิ่งจะจ่ายแม่อยู่ๆ AI ก็จะให้จ่ายเงินอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณใช้รถรุ่นไหนบ้างครับถึงสามารถใช้ตัวนี้ได้
แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนมีเฉพาะนี่เลยเวฟ
โอ้โหรถสุดฮิต
แน่นอน
เอ้ยรถแม่บ้านรถซื้อกับข้าวเอ้ยควรใช้นะเพราะอะไรรู้ไหมคือบรรทุกอะนะบางทีใส่ของใส่ลงใส่ลังอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ บางทีเราก็เห็นอย่างที่บอกว่ามีไรเดอร์ต่างๆที่ใช้
อือฮึ
โหลดของบางคนแบบหุ้ยจิ้มรับงานหนักๆเลยโหลด
อย่างพวก Grab Food
อ่า
แล้วก็หรือไม่ก็พี่วิน
อ่า
ต่างๆเนี่ยก็คือใช้ในมอเตอร์ไซค์ชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
บางทีผมเนี่ยผมหนัก90 โลอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วผมไปนั่งเงี้ย บางทีเราก็สงสารพี่วินเขานะ แต่พอถ้ามีโช้คพวกนี้มันก็จะดีขึ้น
อย่างแจ๋วเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดมาขนาดนี้แล้วก็ผมก็อยากเห็นแล้วว่าความแตกต่างระหว่างโช้คเดิมแล้วก็เป็นโช้คตัว Heavy Duty ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงแกะให้ผมดูหน่อยพี่อยากเห็นจริงๆแกะดีครับ
อือฮึ อ่าฮะ แกะเลยนะ เอาเลยนะ
โอ้โหผมชอบอยู่แล้วเวฟลีลาเหลือเกินนึกว่าดูลิเก
เฮ้ย
มันไม่มีของใช่ไหม
มี
เฮ้ยขนาดนี้
โอ้ย
เฮ้ยแตกต่างจริงว่ะ
นี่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 เห็นไหมเห็นไหมตึ๊ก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 
เฮ้ยแตกต่างจริง อ๋อที่บอกว่าปรับได้5ระดับนั่นก็คือปรับตัวสปริงก็คือตัวนี้นั่นเอง
ใช่ อ่า
เฮ้ยเข้าท่า
เห็นไหม
อย่างนี้แน่นอนฮะมันต้องนุ่มนวลอยู่แล้ว
ใช่รับค่าโหลดต่าง
นุ่มนวลอยู่แล้ว นี่และที่ผมเห็นนะนั่นคือความถี่ของคนสปริงเนี่ยที่บอกว่าความนุ่มนวลแล้วก็การรับน้ำหนักเนี่ยมันได้เลย
ๆอืม
เห็นไหมมันมีความถี่ของสปริงอยู่ตรงนี้และตรงนี้ ในช่วงของ rebound ช่วง bump มันจะห่าง
อ่า อ่าฮะเฮ้ยนี่รู้เรื่องเลยเหมือนกันนะเนี่ย
เขาออกแบบมาดีว่ะ ไม่ผมก็เดาๆเอาอ่ะพี่
<laughs>
<laughs> เรียนให้ทราบอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องการลอกเลียนแบบเหมือนกัน
เรียนให้ทราบ อ่า
อันนี้จะพูดอยู่ประจำ
อ่า
เห็นสีเดียวกัน
อ่า
ดำแดง
อ่า
อย่าคิดว่าต้องเป็น KYB
อ่า
คุณต้องดูให้ละเอียดก่อนอย่างเช่นกลอง
ดูที่กล่อง ลาเบล
ลาเบลแล้วก็โลโก้ที่ติดอยู่ที่ตัวโช้คด้วย
พูดอีกนิดนึงนะครับ
อือหือ
ถ้าคุณใช้ของดีของแท้อย่างเงี้ย ชีวิตคุณจะปลอดภัย
อืม
คือบางคนชอบบอกว่าเอ้ยน้าแมนเราใช้ของเทียบได้ไหม
เทียบแท้อะไรประมาณนี้
เทียบแท้
เกรดอะไรเขาเรียกอะไร 3A
เอาคิดง่ายว่าเราอยากอยู่ใช้ชีวิตแบบเสี่ยงหรือเปล่าถ้าคุณอยากใช้ชีวิตแบบไม่เสี่ยงแล้วก็ปลอดภัยก็เลือกของที่มีคุณภาพดีกว่า
อืม มันคือเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ safety
ถูกต้อง
เราควรที่จะต้องแบบเลือกที่เป็นของแท้นะ
ถูกต้อง
อันนี้ผมเห็นด้วย
อันนี้เราควรจ่ายตังค์สำหรับชีวิตเรา
ใช่อันนี้คือทวงใครครับ
ใช่
พูดถึงใครครับ
พูดถึงตัวเอง
พูดถึงท่านผู้ชมหรือพูดถึงผม
พูดถึงตัวเอง สงสัยต้องเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เอาอย่างงี้เปลี่ยนเลยดีกว่า
เดี๋ยวพาไปดูวิธีเปลี่ยน
มันต้องอย่างนั้น
มันก็ไม่ได้ยากเหมือนเดิม ถอดของเก่าออก
ใส่ได้เลยเหรอ
ใส่ได้เลยก็มันบอกแล้วว่ามันอยู่ในกลุ่มของ replacement
อ๋อ
แทนของเก่าได้ใส่เข้าไปได้ไม่ต้องเจาะไม่ต้องโมไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์อะไรปึ๊บเข้าไปเลย
อ่าฮะ
ตรงรุ่น
อืมแจ๋วเลยครับ
สนใจไหม
สนใจใส่เลยไหม
จ่ายตังค์มา
<laughs> ยังไม่ทันซื้อเลยบอกให้จ่ายตังค์ไปลองใส่ดูก่อนดีกว่าไป
ไป แน่นอนที่สุดเราต้องมาดูอีกหนึ่งซีรีส์กันแน่นอน
ครับ
ก็คือ KYB Premium Heavy Duty Series
ก็เมื่อสักครู่นี้ผมกำลังจะเปิดกล่องแล้วเปิดไปเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็คือจะต้องมายังไงฮะ
แน่นอนที่สุดนี่พามาเหมือนเดิมวิศวกร KYB
ก็คือต้องมาเสริมความมั่นใจให้ผม
ถูกต้อง
ต้องขนาดนั้นกันเลยทีเดียว
ถูกต้องเดี๋ยวจะไม่เชื่อไงว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันเจ๋งหรือเปล่าเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่กายแนะนำดีกว่า
ได้เลยครับผมสวัสดีครับผมชื่อกายนะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
พี่แนะนำสวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดีครับพี่ฮะสวัสดีครับ
พี่ เป็นวิทยากรจาก KYB ครับผมก็วันนี้จะมาแนะนำพี่เอกเขาหน่อย
เป็นไงต้องเอาวิศวกรมายืนยัน
โอ้สุดยอดจริงๆเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นบอกว่าปรับได้ด้วยรับโหลดเพื่อรับโหลด280 กิโล
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
จะไม่เห็นภาพ <laughs> โอ้โห
โอ้โหของจริง ถือมาตั้งนาน
ฮะ
แม่ทำกันบ้าน
เจาะเลยดีกว่า
ผมนี่เป็นคนขี้สงสัยอันดับแรกที่บอกว่ารับโหลดได้เยอะ
ฮะ
นะ280 กิโลทำไมฮะมันมีอะไรปรับเปลี่ยนถึงได้สามารถรับโหลดได้ขนาดนั้นครับ
อย่างแรกก็ที่เห็นแล้วนะพี่ก็คือสปริงเราทำให้ใหญ่ขึ้นกระบอกทำให้ใหญ่ขึ้นใช่ครับ
เนี่ยเหรอ โอ้กระบอกก็ใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีการทุบเพื่อให้เพิ่มความแข็งเองนะครับพี่
ที่บอก hard chrome ใช่ไหมตรงแกนถูกไหมอ๋อ
ใช่ครับผมใช่ใช่ครับผมแถมยังมี cover
เอามาเพื่ออะไรเดี๋ยว cover
นี่กันพวกเศษหินเศษทรายเศษดินอะไรเข้าไปโดน
เนี่ย ครับ
สังเกตไหมเวลาแกนของโช้คเนี่ยที่ไม่มี cover นะสายหรือโคลนมันชอบไปอุดเวลามันสีขึ้นสีลงมันก็เป็นรอยอ่ะ
แล้วมีหนิมเนี่ยใช้ไหมเนี่ย
มันไม่ได้หนิมดิมันเป็นรอยขูด
ไม่ถ้าไม่ใช้นานๆไงมีหนิมด้วย
แต่นี่มันชุบมาแล้วอ่ะ
อ๋อชุบแล้วคงไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นครับพี่
อ๋อ นี่ฮะ hard chrome เพิ่มความแข็งกับความเรียบนะ
ฮะ
ใช่ครับผม
ครับแล้วก็มีอะไรอีกอะเอ้ยขดสปริงทำไมมันต้องมี2ขดงั้นนะหมายถึงว่าถี่อันนึงห่างอันนึงอะ
อันนี้คือการออกแบบเพื่อให้รับโหลดได้มากครับพี่
อ๋อไอจุดรับโหลดมากคือสปริงที่ห่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วยังมีการเซตเรื่องของน้ำมันข้างในเรื่องความหนืดข้างในให้เหมาะสมกับสปริงที่เราออกแบบมาด้วย
พี่แมนและอย่างเงี้ยผมถามหน่อย280กิโลเนี่ยกระแทกไปกระแทกมาในซีลไม่ทะลุออกมาเลยฮะ
ไม่มี
พี่กาย
เพราะว่าอย่างที่บอกครับเราออกแบบให้เหมาะสมอยู่แล้วเราก็สามารถการันตีได้เลยว่าสามารถรับได้
ซีลก็ไหวเหรอ
ซีลก็ไหวครับพี่เพราะว่าซีลของเราออกแบบ2ชั้น
อ๋อมี2ชั้นด้วย
ใช่ครับเพื่อป้องกันน้ำมันรั่ว
ของพิเศษ
เพื่อป้องกันของอะไร
ของพิเศษ
แต่บางคนบอกเอ้ยพี่แล้วอย่างเงี้ยอย่างที่เราคุยตลอดว่าการที่โช้ครับโหลด280โลได้มันต้องแข็งนะดิ
แข็ง
ไม่แข็งครับพี่เพราะว่าเรามีการปรับระดับได้
ไหนจุดปรับระดับ
สมมติว่า พี่เอกจะไปขี่คนเดียวหรือว่าจะบรรทุกสาวๆสักกี่คนก็ได้
ครับ
แล้วก็ทำการปรับความหนืดปรับค่าสปริงอะไรได้เซ็ตได้เลยพี่
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะเราแยกแยะกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆทางบ้านนะฮะเวลาชมกันแล้วเนี่ยคือไอการปรับเนี่ยปรับนุ่มปรับแข็งปรับอ่อนเนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงความเตี้ยความสูงแต่บางท่านคิดว่าเฮ้ยปรับลงแล้วมันเตี้ยลงเนื่องจากว่ามันอ่อน มันอ่อนพอเรานั่งแล้วมันอ่อนมันก็เลยดูเตี้ยแต่จริงๆเปล่า มันคือการปรับความหนืด
ใช่ครับผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง5ระดับ5ระดับเพราะฉะนั้นถึงบอกไงพามารู้จักกับ KYB Premium Heavy Duty Series
โอ้โหเป็นอย่างนี้
เป็นไงเจ๋งไหม
เอาก็ดีดิพี่ถ้างั้น
แต่มาทั้งทีอยากพาไปดูทดสอบดีกว่า
โอ้พี่รู้ไหมว่ามาถูกทาง
ทำไม
ผมนี่ถ้าเกิดการทดสอบเนี่ยผมต้องเอาหูติดพื้นเลยนะ
เฮ้ย
จริง
นี่ยิ่งกว่ารถซี่
คว่ำ
เห็นดูรถซี่ว่าแบบ
ไม่
เอาเข่าชนอย่างนั้น
ใช่คว่ำ
เพราะฉะนั้นของดีๆต้องทดสอบ
เอารออะไร
งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่
ไปเลยครับ โอ้เจ๋วฮะ มาทำไม
ก็แน่นอนที่สุดก็หลังจากที่เราได้คุยกับทางวิศวกรเรื่องของโช้ค Heavy Duty
แล้วยังไงต่อครับ
นี่ไม่มีใครขี่หนักเกินกว่าคนนี้แล้ว
พี่วินเนี่ยนะ
แน่นอน
ถามจริงพี่วินหรือพระเอกหนัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวเองเพื่อนๆทางบ้านหน่อยฮะ
ชื่อนายพรพิพัฒน์ตัดน้อยครับ
ครับ
อายุ 28 ปีครับ
โอ้โหนี่ขี่วินจนทองใหญ่กว่านี้อีกไหมโอ้
อยากไปขี่วินแล้วเหมือนกัน
อยากไปขี่ด้วย
แต่ต้องบอกนิดนึงทำไมต้องบอกว่าวินขี่มอเตอร์ไซค์หนักหนึ่งเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยไม่น้ำหนักไม่เท่ากัน
ไปเจออย่างผมนี่เป็นไง
โอ้ยสบาย
สบายอยู่แล้ว
เจอฝรั่งไหม
เจอครับ
ขาวไหมฝรั่งขาวไหมที่เจอเคยขาวบ้างไหม
ก็มีบ้าง
ก็มีนะก็ขาวอยู่
เดี๋ยวอะไร
ไม่ก็คือบางทีคนขาวก็ตัวใหญ่ก็มี
คนดำก็ตัวใหญ่ก็มี
ไม่เอาเราไปพูดถึงตรงนั้น เพราะเขาบอกว่าเขาขับอยู่แถวเอกมัยก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ใช่
ส่วนใหญ่เจอพวกชาวต่างชาติก็มีบ้างคุยกันรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับ
อ๋อแพงไหมแพงไหมครั้งหนึ่งแพงไหม
เดี๋ยว
แล้วแต่รอบ
ไม่ค่าวินเนี่ยเดินทางแพงหรือเปล่า
นึงนะเอกเราคุยกันถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็นี่ไงเรื่องรับผู้โดยสารไงครับพี่เป็นไงพี่สรรพคุณนี่เหลือล้นพ้นเพราะอะไรรู้ไหมเขานี่ รับคนมานักต่อนักแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องเอาพี่วินนี่แหละที่เอามาทดสอบโช้คของKYB
ใช่
Heavy Duty
อ่าฮะ
ว่ามันสมรรถนะเนี่ยมันรับได้จริงไหม
อ่าฮะ
มันดุเดือดได้จริงหรือเปล่า
แน่นอน
ให้เขาเป็นคนตัดสิน
อ่าฮะ
เดี๋ยวหาว่าผมอวยซะอีก
ก็ต้องลองดูอ่ะ
รถพร้อม
พร้อม
คนพร้อมยัง
พร้อมครับ
นี
พร้อมไหมครับอย่าทำล้ม่นะฮะ
ครับ
ทำล้มไม่จ่ายตังค์ผมนะฮะผมยังมีตังค์จ่ายค่าโช้คอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราอยากเป็นห่วงอ่ะคือถอดสร้อยมาฝากไว้ก่อน
มีแค่สร้อยอย่างเดียวเหรอ เอางี้ไปลองกันเลยดีกว่า
ใช่
นะฮะมา
งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ เอายังอ่ะนี่ไงพร้อมแล้ว
ไง นี่ไง ไปดิ
เฮ้ยไปไหน
ก็นั่งไง
เอาไม่ได้ตกลงกันแบบนี้
นั่ง
ดีกว่า
ต้องนั่ง
ไหวป่ะอาทิตย์ โอเคนะขี่ดีๆนะ
จัดเต็มจัดเต็ม
เฮ้ยใจจะเต็มเอาไหนขอยมเนี่ยเฮ้ยโอเคมา
<laughs>
ไปเลยน้อง
ไปเลยเฮ้ยไปเร็วหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ ยเฮ้ยไปดีเฮ้ยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวโอ้ยเฮ้ยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโอ้โห
แหม สลาล่อนจริงไว้
ต้องงี้นะผม โอ
เร็วเร็วเร็ว้เร็ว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 ดิเร็ว
ย ไอ้ตา คุณ โอ้
ขออีกรอบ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 อีกรอบดิ
อีกรอบบอกพอแล้วมั้ง พี่
โอ้
ไอ้นี่ก็สนุกใหญ่เลยแม่โอ้ใจเย็นใจเย็นนิด โอ้เอวอ่อนเลย
อีกรอบไหมอีกรอบอีกรอบ
ปิดเลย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 
เอาอีกรอบไหมอีกรอบไหม
เฮ้ยนุ่มดีพอแล้ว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 อย่าไปบ้าจี้ตามเขา โอ้โหไปเข้านู่นเลย
โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้โหมันจริงๆก็น่าจะบอกอยู่ๆก็หยิบให้ขึ้นไปเฉยๆเลยก็ตอนแรกบอกต่างคนต่างขี่
อ่ะฮะ ก็นี่ไงจะได้ลองดูว่า Heavy Duty มันรับได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
จริงๆแล้วผมน้ำหนัก80นะเมื่อสักครู่นี้เท่าไหร่ขอ
อ่า
60ครับ
งพี่บิน60 ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ร้อยอะไร
อ่าฮะ 140
140
อ่าฮะ
จริงๆมันรับได้โหลดถึง
280
280อุ้ยสบายอย่างเงี้ย
อ่าฮะ สบายนุ่ม
แต่พี่ขี่ช้าดีนะผมชอบ
<laughs> เพราะฉะนั้นการที่เราใส่โช้คที่เหมาะกับการทำงานเนี่ย
ครับ
มันถือว่าเป็นการ support ที่ปลอดภัยขึ้น
เฮ้ยปลอดภัยจริงๆแต่ผมถามนิดนึงทำไมแบบขี่ชอบเบรกชอบเบรก
<laughs>
อ๋อสนุกดีครับ
เหรออย่างงี้พูดจาถูกต้องเลยสนุกดีอย่างงี้
แต่ต้องบอกนิดนึงว่ายังไงวันนี้เราก็ได้มาร่วมทดสอบกันต้องบอกนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกเป็นไงเมื่อกี้สักครู่เนี่ย
ระบบโช้คเด้งดีมากครับ
นี่เด้งดีมาก
ช่างเขาอาจจะพูดไม่ถูกอ่านว่า support ดี
ครับผม
เป็นสไตล์เขาไงเขาบอกมันเด้งดี
มันเด้งเฮ้ยเดี๋ยวมันเด้งอะไรวะ
<laughs> มันเด้งดีมันหนึบดีอะไรประมาณนี้
คือพูดง่ายว่ามัน support ได้ดีทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น
นั่นแหละฮะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมีของที่ระลึกจาก KYB นะฮะมอบเป็นเสื้อให้1ตัวครับ
โอ้โหแจ๋วเลย
ยังไง
ก็ได้ไงก็ทำให้ผมมั่นใจแล้วไงว่าจริงๆแล้ว KYB เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Heavy Duty เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานแบบสมบุกสมบันจริงๆอย่างนี้ผมชอบนะ
อ่าฮะ ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเป็นพี่วินทั้งหลายเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนั่งต่างๆก็จะได้แบบทั้งโหลดทั้งอะไรบางทีเราไม่รู้หรอกว่าผู้โดยสารที่จะมานั่งด้วยเนี่ยจะหนักสัก 100 โล
ผมชอบ ครับ
หรือ120 โลอย่างเงี้ย
แต่จริงๆขออีกนิดนึงเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วเขาปรับ standard มาเลยนะไม่จำเป็นต้องปรับอะไรก็มันก็นุ่มได้นี่มันไม่ใช่กระด้างนะจนแบบเรานั่งไม่ได้นะ
เพราะว่ามันมีการรับน้ำหนักขึ้น
ใช่ขดสปริงของเขามันเป็น2แบบอยู่แล้วไง ผมว่ามันโอเคอ่ะเหมาะแล้วครับกับแบบนี้แล้วก็ขอบคุณพี่แมนเนี่ยฮะทำให้ผมมั่นใจกับ KYB อีกแล้วและตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น Heavy Duty เหมาะกับการใช้งานหนักแบบหนักหน่วงและก็ใช้งานประจำเลย
ที่สำคัญนะยืนบนความปลอดภัยดีกว่า
สุดยอด
เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆด้วยฮะเราใช้ชีวิตบนสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐานและปลอดภัย
ถูกต้องฮะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ฮะอยากฝากเพื่อนๆติดตามกันทางไหนได้บ้างอ่ะ
อ๋อสำหรับผมนะฮะผมก็มี2เพจนะครับเพจแรกนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับรถกระบะนะครับนั่นก็คือ Soultruck นั่นเองนะฮะและเพจที่2นั่นคือตอนนี้เป็นสิงห์มอเตอร์ไซค์ละชาว2ล้อน่าจะรู้จักกันนั่นคือเอกชัยไรเดอร์ครับ
แน่นอนที่สุดสำหรับผมเองก็เป็น Thairacing รู้ๆกันอยู่แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดใครอยากดูหรือว่าติดตามผลงานของทาง KYB ก็ไปที่ KYB Motorcycle Thailand นะฮะติดตามหรือว่าอยากรู้ว่า Product ไหน detail เป็นยังไงติดตามกันได้
แถมสามารถใครอยากจะติดต่อสอบถามความรู้อะไรประมาณนี้ก็คือสามารถติดต่อได้ถูกไหม
ใช่
โอ้โหแจ๋วเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ใช้เวลามา
พอสมควรแล้วแล้วขอบคุณพี่วินด้วยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณนะ
ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับและที่ขาดไปไม่ได้ครับอีกหนึ่งช่องทางติดตามของเราครับน้าแมนฮะ
Boxer Racing
กดติดตามไว้เลยนะจ๊ะตรงนี้ตึ๊ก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 